อยากมีชีวิตใหม่ คุณต้องกล้าคิดแบบนี้ คุณอยู่กับวัฏจักรเดิมๆ เพื่อนฝูงเดิม คนกลุ่มเดิม ระดับพลังงานเท่าเดิม ระดับผลลัพธ์เท่าเดิม แล้วถ้าไม่กล้าคิดแบบใหม่ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ได้อย่างไง ออกมาจากความคิดเดิมๆซะ จับตัวเองให้ได้ ถ้ายังวนเวียนอยู่กับความคิดเก่าๆ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองคิดใหม่ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองจูนไอเดียใหม่ๆ ต้องอนุญาตให้ตัวเองเข้าไปฝูงคนสำเร็จ 1. เข้าไปฝูงคนสำเร็จ จะได้ความคิดใหม่ๆ ที่เป็นความคิดแบบคนสำเร็จ เราอยู่ในฝูง เราต้องรีบพาตัวเองเคลื่อนย้ายไปอยู่กับคน100 ล้าน เพราะความคิดของฝูง100 ล้าน กับความคิดของฝูง10 ล้าน ความคิดมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะผลลัพธ์มันไม่เท่ากัน เห็น 2. นั่งสมาธิจูนเข้าไปในใจของตัวเอง หรือจูนกับความเป็นไปได้อย่างมีมหาศาล ไม่จำกัดทรัพยากรที่มั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้ อนุญาตให้ตัวเองมองแบบพญาเหยี่ยวนกอินทรี แล้วมองลงมาแล้วเห็นนกทุกตัวที่บินอยู่ข้างๆมัน บางครั้งคุณต้องกล้าจินตนาการ กล้าจินตนาการตัวเอง 10 ปีข้างหน้า ถ้าคุณยังแวดล้อมหรือยังป้วนเปี้ยนอยู่กับผลลัพธ์ระดับจำนวนเงินที่เข้ามาในบัญชีของคุณอีก 10 ปีข้างหน้า อยู่แถวๆนี้ คุณยอมไหม ไม่ยอม